ชีวิตลำบากลำบนเหลือเกิน โอ้ เงินน้อเงิน ไม่รู้หายหน้าไปไหน ต้องทนลำบากตรากตรำทำงานเรื่อยไป แต่ทำไม เงินตราหน้า ไม่มี <laughs> อ้าว อ้าวกะ สบายดีครับมิตรรักแฟนรายการที่คารวะสุขุสุขคนครับพี่น้องมื้อนี้ผู้การน้ำน้อยน้ำมนต์คนบ้านไผ่ครับนุ่มบ้านไผ่คนโกคนเสื้อผู้หายใหญ่นั่นละมาพบมาพอกับพี่น้องคือเก่าเหมือนเดิมครับในรายการลูกทุ่งออนซอนครับพี่น้อง <laughs> ลูกทุ่งออนซอนครับ ดำเนินเนินรายการโดยหนุ่มบ้านไผ่ครับหนุ่มใหญ่ในตาสีเหล็กหนี้สินนี่เฮ้ยบ่ต้องมาเว้าถึง <laughs> โอ้ยเอาฝากขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสุขุสุขคนครับที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับบ่ว่าที่เป็นมาจากพูนมาจากฝั่งอ่าประเทศลาวเนี่ยอ่าฝั่ง ยู เอส เอ อ่าฝรั่งเศสเนี่ยเบลเยียมออสเตรเลียแล้วก็ รัสเซียมาทางพี่ก็มาทางอัน อ่า เกาหลีเกาหลีใต้เกาหลีเหนือครับแล้วก็มาญี่ปุ่นมาฟิลิปปินส์ผ่านเข้ามาทางพี่มามาพี่มาพี่มาเกาะกวมมาหาอันเหงียนนี่คือพี่น้องพี่น้องเหงียนเหงียนเหงียนวันดึก <laughs> เวียดนามครับพี่น้องเวียดนามแล้วก็ผ่านเข้ามาพี่ละมาทางไอ้ สาวเขมรครับพี่น้องสาวเขมรครับก็ด้วยความคิดฮอดคิดถึงก็เลยมาสันดอกว่าสันดอกว่าสันดอกว่า <laughs> อ้าวก็ฝากขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสุขุสุขคนครับที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการเป็นประจำครับพี่น้อง ก็ด้วย มีข้อคิดสะกิดใจครับพี่น้องมีข้อคิดสะกิดใจเพิ่นว่าจังซี่ครับพี่น้อง คนใดพูดไม่คิด อย่าเก็บมาคิดให้ปวดหัว คนใดเห็นแก่ตัว อย่าเอาตัวเข้าไปใกล้ คนใดแล้งน้ำใจ ให้รีบถอยออกมาให้ไกล คนใดไม่จริงใจ จงอย่าได้ ไปจริงจัง อืม โอ้อันนี้ก็เป็นความความจริงใจครับพี่น้อง <laughs> เป็นเป็นความจริงใจครับพี่น้องพี่น้องเอ้ย เอาฝากขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสุขุสุขคนครับพี่น้อง กาด้วยความคิดฮอดคิดถึงนั่นล่ะเนาะก็เลยว่าเอออาแต่ว่าบัดนี้อันอันจังหนุ่มบ้านไผ่ไป กินเลี้ยงรุ่นอยู่ภูหลวงครับพี่น้องภูหลวงจังหวัดเลยพุ่นเนี้ยจังหวัดเลยพุ่นแล้ว ก็ ผลออกมาก็ปรากฏว่า ใช้ได้ครับพี่น้อง ดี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 อยู่ในอีกรูปแบบหนึ่งครับก็เนื่องจากว่าอ่าจังหนุ่มบ้านไผ่ยังที่ก็ไปกับ พอระพี่ครับ พอระพี่ แล้วก็ไปกับไป อ่า แม่บ้านเพิ่นนะครับพี่น้องเลยพากันไปไปเลยแล้วก็เลยว่าเออโอ้ก็สุดยอดเนาะสุดยอดในการต้อนรับของเพิ่นก็ถือว่าใช้ได้ครับพี่น้อง ก็ด้วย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 ความปรารถนาดีครับผมครับผมก็มีอันบริษัทบ้านนิวนิวบ้านสมุนไพรชัยมงคลครับนิวบ้านสมุนไพรชัยมงคลก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสุขุสุขคนครับพี่น้องอืม อ่า มีคอลลาฟิลครับพี่น้องคอลลาฟิลคอลลาฟิลก็เป็นอ่าบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องจากต้นอัลฟาฟาครับพี่น้อง เป็นอาหารอายุวัฒนะครับ แล้วก็ซอยขับล้างสารพิษในร่างกายอ่าซอยลดน้ำตาลในเม็ดเลือด แล้วก็ซอยขับไขมันที่มันเสียออกมา แล้วก็เพิ่มระดับความคุ้มกันครับแล้วก็บำบัดโรคเสื่อม แล้วก็ซอยเพิ่มปริมาณออกซิเจนในเส้นเลือดทำให้ร่างกายสดชื่นครับผม <laughs> อ้าวก็ทำให้ร่างกายสดชื่นครับพี่น้องอ้าวก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณสุสุสุขุสุขคนครับพี่น้อง ปัญหาทุกอย่างจะหมดไปถ้าท่านท่านได้ใส่ อืม เอ่อแองเจิลครับพี่น้องอืมอันนี้คือแองเจิลครับอันนี้คืออันฟ้าฟ้ากองเอาอัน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 คอลลาฟิลครับคอลลาฟิล <laughs> อันแต่ว่าผลิตจากอันฟ้าฟ้านั่นแหละวะอืม ก็ก็แล้วแล้วก็อันนี้ก็เป็นอาชนิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องอันนี้ชนิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม แล้วก็อันนี้ก็เป็นคอลลาฟิลชนิด อ่าที่เฮ็ดก้อนครับพี่น้องเป็นสีฟ้าครับเป็นเป็นสีฟ้าครับอ่ะ แล้วก็มีอันแองเจิลครับแองเจิลแองเจิลก็เป็น อ่า ลดรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าหรือรอยตีนกาครับพี่น้องลดสิวฝ้าปวดท้องประจำเดือนประจำเดือนมาบ่ปกติ การปัสสาวะบ่อยู่จังซี่นะครับผมมีเพศสัมพันธ์แล้วก็เจ็บมีบุตรยาก แท้งลูกง่ายช่องคลอดหลวมจังซี่นะครับผม อ่าผิวสวยหน้าใสภายในกระชับดับกลิ่น แก้มชมพูอกฟูดูฟิตครับ <laughs> โอ้พูดผิดครับพี่น้องก็ติดต่อกับผมกับหนุ่มบ้านไผ่ครับผมกับหนุ่มบ้านไผ่กับศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด สี่ หก หนึ่ง แปด ห้าครับศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด สี่ หก หนึ่ง แปด ห้าหรือบ่ซั่นก็ติดต่อกับครูแดงครับพี่น้องครูแดงกับศูนย์ หก สี่ อ่า หก เก้า สาม หก เก้า แปด ศูนย์ครับกะลอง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 ติดต่อไปพูดคุยกันคิดพูดคุยกันเบิ่งครับพี่น้องและยังมีอีกหลายๆอย่างครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นนั่น อ่าโคโลนโคโลน อ่า เอ่อไว้ไว้ whitening train อันนี้ก็เป็นไอ อ่าเป็นสบู่ สบู่อันฟ้าฟ้าครับพี่น้องเป็นสบู่อันฟ้าฟ้าเป็นชนิดสายไหมครับแล้วก็ยังมีอันยาสีฟันครับพี่น้องยาสีฟันยาสีฟันสมุนไพร ยาสีฟันสมุนไพรชัยมงคลยาสมุนไพรสมุนไพรชัยมงคลครับ อันนี้ก็ดับกลิ่นดับกลิ่นกินเฮ็ดให้ร่างกาย สดชื่นครับพี่น้อง แล้วก็ยังมีอัน อ่าเป็น อ่าเป็นคลอโรฟิลครับพี่น้องเป็นคลอโรฟิล คลอโรฟิลชนิดน้ำนั่นแหละชนิดน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ครับครับชำชำระล้างสารพิษครับในระบบเลือดแล้วก็อืม อ่าเพิ่ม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 ออกซิเจนในเส้นเลือดครับพี่น้อง แล้วก็ยังมีอีกอันนึงครับพี่น้องนั่นก็คือ อันนี้ครับพี่น้อง คอดาต้าคอดาต้าคอฟฟี่คอดาต้าคอฟฟี่เป็นกาแฟผงสำเร็จรูป อ่า ตรา อินเทรนคอฟฟี่ อ่า แม็กซิสครับพี่น้องมิกซิสครับผมอ้าวก็ถือว่าใช้ได้ครับพี่น้องก็โอเคโอเคก็ใช้ได้อยู่ในอยู่ในระหว่างที่เฮาที่ที่ต้องการที่ที่ว่าเออ คันสมมุติว่าอยากอยากกินแล้วไปเพิ่มปริมาณอีหยังต่างๆก็โอเคครับก็ใช้ได้ครับพี่น้อง ก็ใช้ได้ครับผมก็โอเค ครับผม ครับผมแล้วก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้องอย่าลืมอย่าลืมว่าอัน คันถ้าพี่น้องอยากได้เครื่องเสียงครับ คันถ้าอยากได้เครื่องเสียงอยากได้อัน หมอลำลำวงย้อนยุคครับพี่น้องลำวงลำซิ่งลำกลอนครูบ่ว่าสิเป็นคอมบ่ว่าสิเป็นสดกะ รถแห่เวทีเครื่องเสียงกะไปติดต่อกับเพิ่นกับพี่น้องกะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปด สี่ สอง หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ครับดีเจหนองชัยครับพี่น้องดีเจหนองชัยอยู่อ่าบ้านปอบิดอำเภอ บ้านปอบิดบ้านเกิงอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นเฮานี่ล่ะครับพี่น้องครับผมกะลอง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 โทรติดต่อครับพี่น้องลองโทรติดต่อโทรประสานเบิ่งว่าเออคันถ้าสมมุติว่าอ่าเฮ็ดจังซี่แล้วคันเอารถแห่เด้รถแห่ก็สิเอาสดไปเลยโดยที่บ่ต้องเฮ็ดต้องเฮ็ดยามมื้อคืนก็เฮ็ดแต่ยามมื้อเว้นก็เฮ็ดแห่สดจบไปเลยครับพี่น้องอืมจบไปเลยก็แล้วก็บ่มีปัญหาส่วนยามมื้อคืนก็ อ่าแล้วแล้วแต่เจ้าภาพครับอืมอันนี้ก็แล้วแต่เจ้าภาพหรอกว่าแล้วแต่เจ้าภาพเพิ่นว่าคันเพิ่นว่าสิจ้างไปจังยามมื้อเว้นแหน่ยามมื้อ แลงยามมื้อคืนแหน่จังซี่ก็โอเคครับก็ถือว่าใช้ได้ครับอืม ครับแล้วก็อืม ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสุขุสุขคนครับพี่น้องขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสุขุสุขคนครับ ก็ เอ่อ เฮ็ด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 อันอันอะ ร่างกายให้มันแข็งแรงครับพี่น้องขอคิดขอคิดขอคิดสะคิดใจเมื่อแรกเข้าโรงเรียนมา เท่ากันหมดได้รับยศเป็นนักเรียนน่าสดใสมึงพูดมึงกูฟังรู้ว่าเข้าใจไม่มีใครพูดคุณผมให้ตรมสวงครับ พอก้าวเดินเหินพ้นโรงเรียนมา ได้สถาปนาเป็นข้าหลวงต่างคนต่างแยกย้ายไปตามดวง เหมือนนกบินจากรวงรังสู่นภา เวลาผ่าน วันเวลาผ่านไป ยศใหญ่เล็กเหมือนไม่เหมือนตอนเป็นเด็กอีกแล้วหนาบางคนใหญ่ จนลืมคำสัญญามึงกูไม่นำพามาใช้กัน คำว่าเพื่อนจึงเลือนหายคล้ายเมฆหมอก ความจริงเป็นหลอกไม่สร้างสรรค์เอายศถาบรรดาศักดิ์มากีดกัน ลืมคืนวันแรกเข้าน่าเศร้าใจ เพื่อนที่ดีก็ดีเหมือนผีเข้า ดีจนพวกเราสิ้นสงสัย เพื่อนไม่เคยลืมวันที่ผ่านไปไม่เคยยอมให้ยศถามาทำลาย ความเป็นเพื่อนยังเป็นเพื่อน เหมือนแรกเข้าไม่มัวเมายศถาพาเสียหาย เพื่อนแบบนี้ คงรักกันจนวันตาย เป็นเครื่องหมายแห่งมิตรแท้อย่างแน่นอนครับก็เอ้าก็โอเคครับพี่น้องอืมก็โอเคก็ถือว่า อ่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีครับพี่น้องอืม การสมมุติว่าเป็นหมู่เป็นพวกกันแล้วก็ ให้ให้ฮักให้แพงกันอืมจังหนุ่มบ้านไผ่จังซี่ครับพี่น้องอืมหนุ่มบ้านไผ่ก็ อ่าเป็น เกษียณก่อนหมู่ครับเกษียณโอ้บ่แม่นอีกเว้ย เกษียณที่หลังหมู่อีกอืมแต่เกษียณเกษียณที่หลังที่ก่อนหมู่ก็มีอีกอยู่ครับพี่น้องอืม เกษียณกะ อ่า ซีเมนต์ตู้ ตู้หยังก่อนล่ะเนาะ อืมนั่นล่ะ เพิ่นว่า <laughs> นั่นล่ะนั่นล่ะเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นสิไอ้ไอ้เกษียณซั่นดอกว่าเอ้าก็ขอบคุณขอบคุณพี่ขอบคุณคุณน้องสุผู้สุคนครับ ด้วยความปรารถนาดีจากหนุ่มบ้านไผ่ครับ กะ รายการลูกทุ่งออนซอน นะกะหนุ่มบ้านไผ่ดำเนินรายการครับพี่น้องกะ
ฝากกดไล
ด้วยความ
ค์กดแชร์อย่าลืม
อ่าเป็นห่วงครับพี่น้องด้วยความเป็นห่วงกะ
อย่าลืมเด้อ
ขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปครับ
ครับ subscribe อยากเป็นยูทูบเบอร์คุณก็ทำได้ซอยกันกดเข้
ก็อย่าลืมกด อ่า กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมนำแน่ครับผมกับสมาร์ทสินทรสมาร์ทมือไวสินทรและก็สมาร์ทสมาร์ทสินทรและก็อันอัน Facebook นั่นแหละครับพี่น้องอ่ะก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสุผู้สุคนครับ ด้วยความปรารถนาดีกะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ